ทีอีกแล้ว แห่ เรารอบนี้เราเราเราจะไม่เล่นป่า safe ครับ เราจะวิ่งนี่แต่เราไม่มีบังเกอร์ว่ะเฮีย ขอแค่อย่ามีใครเห็นกูแล้วกัน โอเคทางสะดวก ทางสะดวกครับ ทางสะดวกทางสะดวก เดี๋ยวข้างหน้าจะมีศพแล้วครับ เลยโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งไปไกลชิบหายเลยไอ้เหี้ยนี่เป็นเพื่อนพวกมันแน่ๆผมมั่นใจเลย เราจะไม่ปล่อยอุ้ยไม่ใช่แล้วล่ะปล่อยปล่อยปล่อยทางนั้นปล่อย แม่งยิงกันอย่างงี้ไม่ใช่ละ เลือดก็ไม่เต็มหลอดเฮ้ย โอ้โหนี่มันเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยโหชิบหายเลย แม่งมากันเป็น clan เลยมันอยู่แคมป์แคมป์แรกหนึ่งกันเต็มเลยฮะ ผมต้องโอไปทางตึกส้ม เซิร์ฟนี้แหละเราจะ มีประวัติศาสตร์เหมือนเมื่อก่อนครับอารมณ์แบบยี่สิบ kill อะไรอย่างเงี้ยสามสิบ kill สถิติผมเคยฆ่ามากที่สุดก็สี่สิบกว่า kill เฮ้ยมึงถึกไปไหมเนี่ย เนี่ยกูยิงมึงคนเดียวนี่โอ้ยเฮ้ย อืมอืมอืม อืม เย็ดแม่วีเดส อืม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 ยิงกูอุ้ยเฮียหลายทาง เขาเรียกต้องร้องเพลงนี้แล้ว เจ็บทุกทางครับโอ้ยแค่อะไรอะไอเฮียเต็มเลย ไอสัตว์เอ้ย เจ็บแม่งไม่น่าเปิดเซิร์ฟเลย โอ้โหแม่งไม่มาลากกูแล้ว ได้เรื่องได้อุ้ย ได้เรื่องได้เรื่อง มีคนวิ่งอ้อมขวาครับมีคนวิ่งอ้อมขวา ไม่เป็นไรเราเราเราปล่อยมันบวกกัน ผมผมผมต้องผมต้องเนียนที่สุดอะตอนเนี้ย มันมันมายังวะ เฮ้ย เฮ้ยมันบวกกันแล้ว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  นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ เฮียใส่เลยสัตว์เอ้ย กูจะอยู่นิ่งๆแบบไม่สุงสิงกับใคร ใครเข้ามาก็ค่อยยิงมันเฮ้ยมันบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วไอสัตว์บวกกันแล้วเฮ้ยเสือเสือเลยเสือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอเหี้ยไอควยไอเหี้ย โอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ยเหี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 ้ยไอเหี้ยไอสัตว์โอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเจ็บทุกทางเจ็บทุกทางไอ้สัตว์เจ็บทุกทางไอ้เหี้ย โอ้ยบักสัตว์ โอ้ นั่นใครอ่ะโอ้ยโอ้มึงจะคุยอะไรนักหนากับกูเนี่ย โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยโอ้โหย เฮ้ยกูไม่ใช่คนเหล็กนะ มึงยิงอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไอ้เหี้ย กูนี่ก็คนนะ มึงยิงกันเหมือนกูมีมีพลังวิเศษกันเลยเหี้ย
User joined your channel.
ที่รักเขาก็คนนะเขานอนอยู่แล้วบอกไม่ให้พูดเสียงดังไง
โอเคเขาขอโทษครับ
แล้วพูดก็พูดไม่พอแล้วก็พูดเสียงดังเนี่ย
โดน เขาโดนสกรรมอยู่ขอโทษ รับทราบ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 
อืม
รับทราบครับคุณแม่ เดี๋ยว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 ตอนนี้ตอนนี้รีบใส่ของก่อน อืมอืมอืม หลังต้นไม้ครับ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมไม่น่ารอดเลยจริงๆนะ มันเป็นไปได้ยังไงกันไม่รู้ อยู่หลังต้นไม้ด้านหน้าเหรอฮะนั่นนั่นนั่นเห็นปะ แค่อะไรวะอีกาเหรอ โอ้โห โอ้โหมีได้เรื่องได้เรื่องชุดนี้ได้เรื่อง อืมอืม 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 อืม อืม อ๋อหลังบังเกอร์ได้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  เช็คด้านขวาก่อนด้านขวาไม่มี ได้เรื่องอย่ามองหน้าคนอื่นเว้ย อย่ามองหน้าคนอื่นอย่ามองหน้าคนอื่นมันไม่ดี เว้ยเว้ย กูกูจะแคมป์อยู่ตรงนี้แหละ บ้านกูอยู่นี่กูจะไม่ไปไหนทางนั้น อุ้ยเชี่ย อุ้ย หืม หืม
เย็นมาช่วยแล้วพี่
เฮ้ย
ใจเย็น
ไอสัตว์กูเห็นมึงแล้วนะ What the fuck กูรอดได้ยังไง กูรอดได้ยังไงกูรอดได้ยังไงกูรอดได้ยังไงกูก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง เออล่าเริงล่าเริงชีวิตล่าเริง แถวนี้ยังยังยังมีพื้นที่สำหรับคนอย่างอย่างเราอยู่ครับท่านนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยอย่ามองหน้าอย่ามองหน้ากันอย่างนั้นไม่ชอบไม่ชอบเฮ้ยเป็นคนอคติกับคนมองหน้าอุ้ยไอ้เชี่ยตะไนไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่งั้นมึงตายแล้วเนี่ย อูบนหินยัดแม่ โอ้โห เหี้ยเอ้ยกูไม่ปั๊มยาวะ ไอ้เชี่ยไม่ใช่มันตายเลยเนี่ยแถวเนี้ย